เปิดตัวศูนย์ผู้สูงอายุแห่งใหม่ใจกลางดอนเมือง The Phoenix Homecare and Rehab เข้ามาด้านหน้าพบกับลานกิจกรรม กว้างขวาง สะดวกสบาย บรรยากาศน่านั่งชิลสุดๆ ลมเย็นๆ เหมาะแก่การนั่งพักผ่อนในตอนเช้าและตอนเย็น มาต่อกันที่ภายในกันนะครับ ด้วยทางขึ้นแบบลาดชันรถสเต็ป ไม่ว่าจะเป็นเดินขึ้นด้วย walker หรือรถเข็นก็สะดวกและปลอดภัย ด้านในสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นทีวีเครื่องกรองอากาศพัดลมแอร์ ห้องน้ำสเต็ปเป็นทางลาดมีที่ยึดจับเครื่องทำน้ำอุ่น ภายในให้บรรยากาศอบอุ่น กว้าง ขวาง สะดวก แบ่งโซนออกเป็นห้องรวมและห้องคู่ น่าอยู่สุดๆ แล้วพบกันที่ศูนย์ The Phoenix Homecare and Rehab นะครับ